ประเด็นเรื่องของคลิปเนี่ยนะฮะที่มาที่ไป มันก็อย่างที่เราทราบกันว่ามันปล่อยมาจากทางการกัมพูชา เจตนาของเรื่องนี้คืออะไร
ก็เพื่อ discredit
อืม
นายกไทยนะคะ แล้วก็เพื่อแน่นอนหาเสียงในประเทศด้วย
ครับ
แต่โบจะบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเราเข้ารายการน่ะเพิ่งเห็นคลิปแบบล็อตแรกใช่ไหมคะ ก็คือ 9 นาทีแรก
ครับ 9 นาทีล่าสุดมัน 17แล้ว
แล้วก็เป็น 9 นาทีแบบไม่รู้บริบท
ครับ
ล่าสุด 17 โดยปล่อยโดยฮุนเซนเอง แต่ว่าสิ่งที่ใหม่ที่รู้แล้วเป็นประโยชน์อะไม่ใช่ไอ้8
อืม
นาทีหลังนะ
ครับ
แต่คือการได้รู้วันที่ที่ถูกอัด
อืม 15
คือวันที่ 15 มิถุนายน
วันนั้นมีอะไรเกิดขึ้น
วันนั้นคือวันที่ 2 ของการประชุม
ครับ
JBC ก็คือวันที่จะมีการสรุปผลการประชุมในช่วงบ่าย
อืม ครับ
นะคะ แล้วจริงๆแล้วเรื่องที่ฮอตที่สุดของ 2 วันนั้นน่ะ ก็คือเรื่องที่กัมพูชาจะเอา 4 พื้นที่ไปขึ้นศาลโลก
ครับ
จะเอาข้อพิพาท 4 พื้นที่ไปขึ้นศาลโลก และนั่นคือเรื่องที่เป็นปัญหาหนักที่สุดของประเทศไทยใน 2 วันนั้น
อืม
แต่ในบทสนทนานั้นมีการพูดเรื่องนี้บ้างไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
กลายเป็นเรื่องของการปิดเปิดด่านชายแดนซะเยอะ
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งคำถามว่า อ้าว ทำไมถึงเป็นเรื่องนี้
อืม
ดูจากบริบททั้งหมดแล้วก็ไทม์ไลน์นะคะ แล้วก็เนื้อหานะคะ ก็คือว่าฮุนเซนนั่นแหละค่ะ เป็นคนส่งสัญญาณให้นายกโทรไป
ครับ
ก็คือเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องปิดด่านในวันนั้น ฮุนเซนพูดในวันที่ 16
อืม
แปลว่านายกอะรู้ก่อน
ครับ
นายกรู้ก่อนรู้จากใคร ก็น่าจะจากผู้ประสาน ซึ่งก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็นล่าม ซึ่งจริงแล้วเป็นคนใกล้ชิดทำงานให้กับฮุนเซน
อะฮะ ครับ
ก็อ่านหนึ่งข้อสังเกตก็คือล่ามก็ไม่ใช่ล่ามเราอีกเนาะ ล่ามก็เป็นคนของกัมพูชา
อืม
แล้วก็นายกเนี่ยสภาพก็เหมือนถูกเรียกให้โทรไปอ่ะ
ครับ
มีการส่งสัญญาณมาว่าเนี่ยถ้าคุณยังไม่เปิดด่านฉันจะทำแบบนี้นะ นายกก็เลยโทรไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น agenda มันคือการ set agenda โดยใคร มันคือการ set agenda โดยฮุนเซน
อืม
แล้วจากบทสนทนาในวันนั้น มันก็แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยพูดเรื่องที่ใหญ่กว่านี้มานะ คือไม่ได้มีการระดับนายกเนี่ยโบไม่คาดหวังว่าจะคุยแค่เรื่องด่านนะ
ครับ
ระดับนายกเนี่ยควรจะคุยเรื่องที่ทำไมคุณไม่ใช้กลไก JBC เป็นหลัก
อืม
ทำไมคุณถึงจะใช้ศาลโลก
ครับ
มันควรเป็น agenda นั้นในระดับนายก ถ้าเรื่องปิดด่านเปิดด่านเป็นคุณภูมิธรรมก็ได้
อา อืม
แล้วบางด่านนี่ก็คือแค่กลไก RBC ก็คือระดับแม่ทัพภาคก็ได้
ครับ
แต่วันนั้นนายกถูกเรียกให้โทรไป
เออ
ก็เลยโทรไปคุยเรื่องนี้
ครับ
นะคะ
ถือว่าหลงเหลี่ยมไหมเพราะว่ามันมีการอัดคลิปเสียงการสนทนาด้วย
ใช่ บอกว่าเรื่องอาจกลายเป็นเรื่องเล็กไปแล้ว
เออ
เมื่อเราได้รู้ไทม์ไลน์เหล่านี้มันเปิดเผยอะไรอีกเยอะเลยนะคะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งว่าเนี่ยมันคือ agenda ที่ฝ่ายฮุนเซนเป็นคนตั้ง
อือฮึ
ใช่ไหม นอกจากนั้นก็คือแม้กระทั่งรู้ agenda ล่วงหน้าแล้วอะแต่ประเด็นที่นายกเตรียมไปใช้ในการเจรจาต่อรองอะ
ครับ
ก็ ข้อหนึ่งคือประเมินผิด
อืม
ไปประเมินว่าฮุนเซนเนี่ยโกรธเรื่องที่ไทยอาจจะมีมาตรการตัดน้ำตัดไฟ
ครับ
และแรกสุดก็เลยไปพยายามอธิบายว่าเนี่ยเราไม่ได้จะตัดน้ำตัดไฟนะ มันเป็นแค่การเตรียมการของกระทรวงต่างประเทศเฉยๆแต่จริงๆแล้วฮุนเซนโกรธเรื่องอะไรฮุนเซนก็บอกในบทสนทนานั้นนะคะ
อือฮึ
ก็บอกว่าโกรธที่เหมือนรู้สึกเหมือนถูกทหารไทยหลอก
อืม
เพราะว่าทหารไทยเนี่ยปิดด่านเพราะว่าจะให้เราลดกำลังพล
ครับ
ถึงเวลาเราลดแล้วทำไมไม่เปิด
อืม
นายกก็รับเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเลย
ครับ
ทั้งที่จริงๆมันมีอีกหนึ่งเหตุผลที่เราปิดต่อ ซึ่งนายกมาบอกกับประชาชนน่ะ ก็คือว่ากัมพูชามีการวางอาวุธ
ครับ
ประชิดชายแดน
อา
หันหัวมาทางไทย
ครับ
ไม่มีสักหนึ่งประโยคที่นายกพูดถึงเรื่องนี้
อืม
เลย ก็คือไม่ได้มีอเจนดาฝ่ายไทยที่จะเอาไปโต้กับเขาเลยว่าเราเรื่องนี้ล่ะ คุณจะว่ายังไง
คือเหมือนไปรับสารเขามาอย่างเดียวเลย
ไม่ ไปรับโจทย์จาก
รับออร์เดอร์มาอย่างเดียว
uncle ฮุนเซนอย่างเดียว รับโจทย์อย่างเดียวเลย ใช่
เออ
นายกมีความพยายามเจรจาว่าจะเปิดก็ได้นะ แต่ว่าขอให้เป็นการประกาศร่วมกันได้ไหม
ครับ
ไม่งั้นมันจะเหมือนอิงยอมอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย อิงโดนหนักมาก
อืม
คำเนี้ยนายกพูดอยู่ถึง3ครั้ง
ครับ
ไม่ต่ำกว่า3อ่ะ อิงโดนหนักมาก
อะฮะ
อิงโดนหนักมากเนี่ยแปลว่าอะไร
ครับ
แปลว่าเป้าประสงค์ของนายกในการโทรไปตามที่ฮุนเซนเรียกให้โทรไปเนี่ยนะ ก็คืออยากจะแก้สถานการณ์ทางการเมืองของตัวเอง
อืม
ด้วยการทำให้ด่านมันเปิดได้ด้วยการพูดแล้วก็บอกพร้อมกันทั้งสองฝ่าย จะได้เป็นผลงานไง ว่านี่ไงคุยระดับผู้นำแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ผลงานแบบนี้มา
อืม
แต่ปรากฏว่าแม้จะตั้งบาร์ต่ำขนาดนั้นเนี่ย ฮุนเซนก็ไม่ให้
ครับ
ฮุนเซนบอกว่าคุณสร้างปัญหานี้ขึ้นมาเอง คุณก็เปิดเองสิ คุณเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันเปิดตาม
ครับ
ภายใน5ชั่วโมงหรือ5วันไม่รู้น่ะ บอกว่าคำพูดลูกผู้ชาย <laughs> เปิดตามแน่ เพราะฉะนั้นคุณไปเปิดก่อน ก็ฮุนเซนก็ปัดตก
อืม
ข้อเสนอเดียวของนายก ซึ่งเป็นข้อเสนอแบบบาร์ต่ำเนี่ยนะ
ครับ
ว่าให้แถลงเปิดพร้อมกันได้ไหม อิงจะได้ไม่โดนด่าเนี่ย
อืม
ก็ปัดตก
ครับ
จบบทสนทนาว่ายังไง นายกก็รับโจทย์มา
อืม
ว่าเดี๋ยวขอไปคุยกับกลาโหมก่อน อันนี้แสดงว่าอะไร แม้แต่เรื่องง่ายๆอย่างเปิดด่าน ก็ไม่มี authority ที่จะตัดสินใจบอกในฐานะผู้นำ
อา
ก็ต้องเอากลับมาคุยก่อน
ครับ
แต่อันนี้ไม่ว่ากัน มันก็อาจจะเป็น room ให้แบบกลับมาเจรจาเพิ่มได้อะไรเงี้ย แต่ทั้งหมดเนี่ยคือการรับโจทย์อย่างเดียวเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาที่แท้จริงเนี่ยนะ อันนี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวจะพูดต่ออีกนะ
อืมๆ ครับ
ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าอุ๊ยคุยด้วยท่าทีนอบน้อมจังเลย เหมือนเด็กคุยกับผู้ใหญ่มาไม่ใช่แค่นั้นเลย
อืม
แต่มันคือแค่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นยังไงใคร set agenda แล้วนายกในฐานะผู้นำประเทศในภาวะวิกฤต สามารถที่จะนำพา agenda ของไทยเนี่ยไป อยู่บนโต๊ะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่มี
อา
เรื่องศาลโลกไม่ต้องพูดถึงเอาแค่เรื่องปิดด่านว่าแบบอาวุธของยูมาประชิดชายแดนก็ไม่พูด
ก็ไม่ได้พูดถึง
ใช่ กลายเป็นแบบว่าลับๆมาเหมือนกับว่าไม่อยากให้โกรธนะ
อืม
วันหลังคือไม่อยากให้โพสต์ Facebook นะ วันหลังมีอะไรบอกกันได้อ่ะอันนี้เป็นประโยคที่คนไปโจมตีเยอะถูกไหม
ครับ
อยากได้อะไรให้บอก
เดี๋ยวจะจัดการให้
หลานเดี๋ยวจัดการให้ แต่
อา
to be fair ในความหมายของนายกก็คือ อยากให้บอกล่วงหน้าจะได้มีเวลา แก้สถานการณ์ อย่าเพิ่งรีบไปโพสต์ Facebook
เออ
แต่ว่า anyway ก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบทสนทนา
ครับ
คราวนี้วันรุ่งขึ้นอ่ะ วันที่ 16 วันที่ 16 เกิดอะไรขึ้นวันนั้น วันที่ 16 คือวันที่ฮุนเซนเนี่ยจัดแต่เช้าเลย
อืม
จะไปประชุมวุฒิสภา
ครับ
ก็ไปมีสปีชพิเศษ
อา
แล้วก็ประกาศว่าถ้าไทยไม่ปิดไม่เปิดด่านภายใน 24 ชั่วโมง
จะปิดทุกด่านเลยนะ อืม
แปลว่าอะไรเนี่ย
ขู่
ขู่ แล้วขู่หลังจากที่คุยกับนายกเมื่อวาน มันแปลว่าอะไร
อา ไม่สนใจเลย ไม่สนใจคำขอของหลานเลย
ใช่ ทั้งที่นายกรับโจทย์มาแล้วนะ
อืม อาไม่ให้เวลาเลย
แต่ฮุนเซนก็ไม่รอ
ครับ
เสมือนว่าจริงๆแล้วก็คือตั้งใจ set up ว่ายังไงฉันก็จะทำอย่างเงี้ย
อืม
ที่เธอโทรมามันไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะ พอฮุนเซนประกาศแบบนั้นเนี่ยนายกก็รีบเข้าบ้านพิษณุโลก
ครับ
เช้าวันนั้นฮุนเซนประกาศก็เช้านะคะ นายกก็ไปประชุมก็ช่วงเช้าๆสายๆเนี่ย ก็ประชุมกับที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกเสร็จแล้วออกมาแถลง
อืม
เนื้อหาในการแถลงครั้งนั้นเนี่ย ไม่ได้มีอะไรที่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย
ครับ
ข้อ1แถลงว่าประชุม JBC เป็นไปด้วยดี ทั้งที่ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นไปด้วยดีอะไร
อืม
ข้อ2ก็บอกว่า รัฐบาลกับทหารเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
อันนี้บอกทำไมเราเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะ
มันยิ่งสะท้อนความแตกแยกอืม
ความ แล้วมันก็สะท้อนผ่านบทสนทนานั้นด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะไปแตะประเด็นที่ไปพูดถึงแม่ทัพภาค 2นะคะ
แม่ทัพภาค 2 ครับ
ข้อ3ก็คือตำหนิฮุนเซน
อืม
ว่าเนี่ยมีอะไรที่เคยคุยกันหลังไมค์แล้ว ถึงเวลาก็ไปโพสต์โซเชียลอีกแบบนึง ไม่ professional เลย
ครับ
ซึ่งประโยคนี้แหละที่ฮุนเซนก็โกรธนำมาสู่การ ปล่อยคลิปอีก 2วันถัดมา
อืม ครับ
แต่มันไม่หมดแค่นั้นกุล คือตอนบ่ายของวันที่แถลงหน้าบ้านพิษณุโลก ตอนบ่ายเนี่ยมีคิวนะคะ มีกำหนดการประชุมสมช.อยู่ นายกยกเลิก
ครับ
ทั้งที่ที่แถลงตอนเช้าเนี่ยยังไม่มีแนวทางเลยนะ ว่าตกลงจะทำยังไงเนี่ย ที่เขาบอกขู่จะปิดด่าน 17 ด่านแล้วเราจะโต้ยังไงเนี่ย
อืม
ไม่มีเลยนะ
ครับ
แต่กลับยกเลิกประชุมสมช.ตอนบ่าย เพื่อไปทำอะไร เวลาพอเลิกประชุมช่วงเวลานั้นก็ว่างใช่ไหม
อาๆ
ว่างแล้วเขาทำอะไร เขาวันนั้นไปดูข่าวได้
ไปรับนางงาม
เรียกรองนายกอนุทินเข้าพบ
อา ครับอ๋อ
แล้วก็มีการปล่อยข่าวเรื่องจะคุยเรื่องปรับครม.
อ๋อครับ
แล้วภายหลังก็มีการออกมาบอกกันว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้คุยเรื่องงานเนอะแต่ว่าทุกคนก็พอจะเดาได้มันต้องมีมั่งแหละ
อา อือฮึ
ก็ เนี่ยคือการจัดลำดับความสำคัญของนายกใช่ไหม คือคิดว่าเรื่องเอากระทรวงมหาดไทยคืนมาเนี่ยมันสำคัญกว่าไอ้วิกฤตที่เพิ่งผ่านมา
ครับ
และยังไม่ได้ผ่านไป
อืม
แล้วก็ยกเลิกประชุมสมช.แล้วก็มาใช้เวลากับเรื่องนี้แทน
ดูเรื่องปรับครม เออ
ครม.กระทรวงอะไรกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ซึ่งไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตอะไร
เออ
แต่นั่นก็คือสิ่งที่ทำมันทำให้เห็น prioritization เนอะการจัดลำดับความสำคัญของนายกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรก่อน มันทำให้เห็น negotiation skills การเจรจาต่อรองทักษะเนี่ย ที่นายกคิดว่าใช้เทคนิคแล้วเนี่ยเทคนิคของการนอบน้อมเข้าหาเนี่ยแต่จริงๆแล้วที่สำคัญกว่านั้นมันคือประเด็นหรือเปล่าที่จะต้องเตรียมไปเรื่องล่วงหน้าข้อโต้แย้งที่จะต้องเตรียมไปล่วงหน้ามีไหม
อืม
ไม่มี ที่สำคัญก็คือที่เป็นประเด็นใหญ่ ว่าไปพูดถึงแม่ทัพภาค2ใช่ไหมคะโอเคคนก็โมโหกันว่าโหเหมือนกับว่ามาโจมตีลูกน้องตัวเองใช่ไหม
ครับ
แต่มันสะท้อนอะไรมากกว่านั้นนะก็คือมันสะท้อนว่าที่พูดซ้ำๆว่ากองทัพกับรัฐบาลเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย
มันไม่ใช่
มันไม่เคยเป็นแบบนั้นที่เราเคยประเมินว่าที่ต้องพูดบ่อยขนาดนี้ก็เพราะความหวั่นไหวในใจเนี่ย
อา
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วถึงเวลาเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเราก็บริหารกองทัพไม่ได้
อืม ครับ
ถ้าเราบริหารได้เนี่ยเวลาที่สมมุติมีลูกน้องเขาทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคนละทางกับนโยบายของเรา ซึ่งนายกได้สะท้อนออกมาผ่านการคุยกับฮุนเซนเนี่ย ถ้าเขาบริหารได้เขาก็ต้องจัดการปราม หรือ ทำอะไรสักอย่างกับลูกน้องใช่ไหมแต่นี่เขาไม่ได้ทำเนาะ
อือฮึ
คือถ้าทำก็คงโดนทัวร์ลงละเพราะว่า <laughs> สถานการณ์มันก็เป็นแบบนี้แต่เขากลับไปขอความเห็นใจกับ
ฮุนเซน
คู่ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่พิพาทเราอยู่ตอนเนี้ย
เออ ครับ
ไปขอความเห็นใจไปขอให้รู้สึกว่าเนี่ยเราพวกเดียวกันนะอันนั้นมันไม่ใช่พวกเรา
เป็นฝ่ายตรงข้ามเลย เออ
แต่บอกว่าโอเคล่ะคุณจะพูดอะไรในการสนทนาส่วนตัวเนี่ยจะบอกว่าเป็นการพูดเพื่อให้ฮุนเซนรู้สึกสบายใจ
ครับ
มันก็ได้แต่ว่ามันพูดอย่างอื่นก็ได้นะแต่ไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพูดกับฮุนเซนไง
อืม
มันสามารถพูดได้ว่าโอ๊ยก็ต้องเข้าใจนะแม่ทัพเขาเป็นทหารมันเขาก็เลือดรักชาติก็เหมือนแม่ทัพของยูแหละเขาก็ต้องพูดจาแบบนี้ก็พูดอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
ครับ อา
แต่นี่ไปบอกว่าโอ๊ยนี่คนของฝ่ายตรงข้าม
ครับ
มันก็แปลว่าพูดสิ่งที่เป็นความจริงที่คิดอยู่ในใจ
อา
แล้วถ้าคุณมองว่าลูกน้องเป็นฝ่ายตรงข้ามแต่คุณยังทำอะไรกับเขาไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
คุณบริหารประเทศไม่ได้แล้ว
อาๆ
ดังนั้นสิ่งที่เราพูดมายืดยาวเนี่ยนะคะโบกำลังพยายามบอกว่ามัน สกัดเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะไรออกไปเนี่ยเรื่องเนี้ยพอเราได้เห็นไทม์ไลน์เวลาของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเผยให้เห็นอะไรที่หนักกว่าแค่เรื่องถูกปล่อยคลิป มันเผยให้เห็นว่านายกไม่มีสมรรถภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องบริหารสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งประเด็นต่อรองหรือว่าเรื่องของการควบคุมหน่วยงานในบังคับบัญชาให้เขาให้ความเคารพให้เขาฟัง
ครับ อืม
นโยบายของคุณ
ครับคือตอนนี้มันมีการตั้งคำถามว่าหน่วยงานใต้บังคับบัญชาที่กำลังมีข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยไปให้เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็คือแม่ทัพภาค2มันก็คือกองทัพมันก็คือหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงระหว่างประเทศแล้วเรากำลังมีข้อพิพาทกับกัมพูชาเราจำเป็นต้อง ใช้เครื่องมือ ทหารกองทัพเนี่ยอย่างหนักแต่ไปผลักฝั่งผลักฝ่ายแบบนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมันไร้เอกภาพมันไร้ประสิทธิภาพ
มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นผู้นำไม่ได้เพราะถ้าคุณเป็นผู้นำได้กองทัพจะไม่เป็นแบบนี้
อืม อืมอันนี้คือสภาวะผู้นำ
คือกองทัพจะไม่มีท่าทีแบบนี้ให้คุณเห็น
อืมอืม
นึกออกไหมคะแล้วก็ความเป็นจริงถ้าดูบริบททั้งหมดมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณตอนที่พรรคประชาชนเอาเรื่อง
ครับ
IO กองทัพมาเปิดอ่ะ นายกก็อยู่ในลิสต์นั้นด้วยนี่
อ่าอยู่ใน list ที่ถูกทำ IO ใส่
แล้วเมื่อวานเนี่ยหลังจากมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ย ก็มี หน่วยงานใช่ไหมเห็นคุณก็เห็นภาพอยู่ใช่ไหมคะที่
ครับ
มีจอ LED อ่ะ
สโมสรกองทัพบกตรงถนนวิภาวดี
ก็มีข้อความให้กำลังใจแต่โอเคอันนั้นทางกองทัพเขาบอกว่าเขาฉายมาตั้งหลายวันแล้วให้กำลังใจแม่ทัพเนี่ย
อา ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนะแต่ว่ามันก็มีเพจของหน่วยงานกองทัพต่างๆเนี่ยก็ออกมาสื่อสารในแนวทางเดียวกันคือให้กำลังใจแม่ทัพ
อืม ครับ
ซึ่งไม่ผิดเราต้องให้กำลังใจกันอยู่แล้วคนหน่วยงานเดียวกันแต่ว่าจังหวะของการออกมาแสดงออกแบบนี้มันก็ทำเป็นการบอกอะว่า
อืม ครับ
ไม่พอใจ
อืม
พวกเขาไม่พอใจนายกนะที่ทำแบบนี้กับเรา
ครับ
เขาถือว่าแม่ทัพนี่คือเราแล้วนายกเนี่ยต้องเป็นคนที่ถูกส่งสัญญาณแบบนี้ให้
ครับ อืม
ก็ทำให้ประชาชนก็กังวลมากว่าเอ้ยเป็นสัญญาณอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อำนาจพิเศษจะเข้ามาหรือเปล่า
ใช่แต่ว่า
อา
วันนี้ก็ต้องชื่นชมผบ.ทบ.ที่ออกมา
ครับ
สื่อสารชัดเจนว่ากองทัพเคารพนะคะระบอบประชาธิปไตยจะรักษาทั้งประชาธิปไตยแล้วก็อธิปไตยซึ่งก็เป็นคำพูดที่ดีมากๆ
อืม อืมนะฮะในเรื่องนี้อะถ้าเราเป็นสมเด็จฮุนเซน แล้วเรารู้แล้วว่านายกรัฐมนตรีกับกองทัพเนี่ย ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน ถามว่าเราจะต้องรู้สึกยังไงถ้าเราเป็นสมเด็จฮุนเซน
ชอบเนี่ย
เออ
คือฮุนเซนเนี่ยบาร์สูงนะ
ครับ
ในวันที่นายกโทรไปเนี่ยนายกมีบาร์แค่โอเคเดี๋ยวทำให้เขาหายโกรธแล้วเปิดด่านพร้อมกันจะทุกอย่างจะได้ดูดีนายกมีบาร์แค่นี้แต่บาร์ของฮุนเซนคืออะไร
อืม ครับ
บาร์ของฮุนเซนคือจะเอาดินแดน 4 จุดเนี้ยของไทยให้ได้
ที่กำลังไปขึ้นศาลโลกเนี่ย
ใช่ นั่นคือบาร์ของเขา
อา
แล้วเมื่อยุทธศาสตร์ของเขา ยุทธศาสตร์คือการตั้งเป้าหมายและกำหนดวิธีการ
ครับ
เป้าหมายของเขาคือเอาดินแดน
อืม
วิธีการของเขาก็คือมี 1 เรื่องศาลโลก 2 สร้างความปั่นป่วน ยุให้เกิดการปะทะ
ครับ
ปะทะเมื่อไหร่มี
ต่างชาติ
authority ต่างชาติเข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยได้
อา
ถึงจุดนั้นไทยก็อาจจะเสียเปรียบ
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือยุทธศาสตร์ของฮุนเซนทั้งหมด ในวันที่เขาคุยโทรศัพท์กับนายกอิงอ่ะ เขา เป้าหมายเขาชัด
ครับ
วิธีการเขาอยู่ในหัวแล้ว
เออ
ประเด็นต่อรองเขาคมหมด
ครับ
นายกมีอะไร
คือทุกอย่างมันอยู่ในแผนการของเขาหมดแล้ว
ใช่
เขาก็แค่เดินตามแผน
ใช่ และดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ใช่ ฮุนเซนก็อยากสร้างภาวะปั่นป่วน
อืม ครับ
ในประเทศเรา แล้วก็เราก็ทำสำเร็จ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่านายกจะลอยตัวได้นะคะ
ครับ
แล้วไม่ได้หมายความว่าถ้าวันนี้นายกลาออกไปเนี่ยมันจะเข้าทางฮุนเซนไม่ใช่เลย
อืม
ไม่ใช่เลย การเปลี่ยนตัวคนที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานออกไป ไม่ใช่การเข้าทางฮุนเซน
มันจะทำให้แผนของฮุนเซนยากขึ้นไปอีก
ถูก
เพราะว่าเขาจะมีอำนาจต่อรองแล้ว
แต่วันนี้ต้องพูดตรงๆแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นก็คือเบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่อยๆ มาโวยวายเรื่องว่าฮุนเซนปล่อยคลิปฮุนเซนไม่ผิดหรอผิดสิ เมื่อวานก็ด่าอยู่
อืม ครับ
ด่าแล้วก็มีคนหัวร้อนมาด่าเราต่อ ว่าทำไมถึงไปบอกว่าฮุนเซนทุเรศก็ฮุนเซนทุเรศจริง
อา
วันนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ ออกมา ตอบโต้แถลงการนะคะ
ครับ
ว่านี่คือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะมัน
อืมผิดมารยาททางการทูต
ใช่ คือไม่ว่าประเทศไหนก็รับไม่ได้ค่ะ
ครับ
บอกคิดว่าเรื่องนี้อย่างถ้าประเทศที่เจริญแล้วอย่างยุโรปเขาดูเขาก็ตกใจแหละ
ผมถามว่ามันพอไหมการออกมาพูดแบบนี้มันพอไหมกับสถานการณ์ตอนนี้
ก็สำหรับกระทรวงการต่างประเทศวันนี้มันก็ต้องทำเท่านี้แต่
ทำได้เท่านี้
พอไหมเนี่ยต้องถามนายก
อ่ะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนายกแล้วนะเพราะในคลิปมันเป็นเสียงนายกกับฮุนเซน
ใช่
นายกต้องออกมาทำอะไรสักอย่าง
นายกเนี่ยออกมาแถลงได้ดูไหม
ขอโทษเมื่อเช้า ขอโทษคนไทย
ขอโทษ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือจับประเด็นตามที่อยากให้คนจับประเด็น ก็คือเอาแค่เรื่องว่าถูกปล่อยคลิปขอโทษนะ
อืม
ไม่รู้ว่าถูกอัด
ครับ
อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็นายกก็คงหวั่นไหวมากละค่ะ ดูจากการแต่งกาย
อืม
วันนี้ก็ไม่ได้มีสีสันอะไรสดใสเหมือนอย่างที่เคยเป็นเหลืองก็สดใสอยู่นะ
คือ formal ที่สุดแล้ว
แต่ก็ฟอร์มอลที่สุดสงบเสงี่ยม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นผม ก็คือพยายามที่จะเก็บปากเก็บคำมากที่สุดแล้วในวันนี้นะคะ
อืม
ก็แน่นอนมันไม่มีพลังอะไรเหลืออยู่แล้ว
ครับ
นายกก็ทำได้แค่ว่า บอกคนไทยว่าวันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมา ทะเลาะกันอะไรตางๆแตกแยก
แตกแย่ อา
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการตั้งประเด็นที่ก็โต้ง่ายอะค่ะ
ครับ
คนไทยไม่ได้แตกแยก
คือจริงๆคนไทยไม่ได้แตกแยกนะแต่เขา
กองทัพก็ไม่ได้แตกแยกกับใครไม่ใช่หรอ
กังวลเขากังวลในสถานะความสัมพันธ์ของท่านนายกกับสมเด็จฮุนเซน
ใช่คือ
เขากังวลอย่างนั้น
ส่วนตัวบอลเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นนะ
เออ
มันยิ่งกว่าสถานะความสัมพันธ์
อ่า
คนเราจะมีสถานะความสัมพันธ์ยังไงก็ได้
ครับ
ถ้าคุณรู้บทบาทของตัวเอง และถ้าคุณมีศักยภาพในการทำสิ่งที่เป็นหน้าที่ของคุณ
อ่า ครับ
ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือศักยภาพของนายก
อืม
อย่างที่เราไล่เรียงมา มันทำให้เห็นว่าที่ผ่านมาในปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ย นายกไม่ได้นำ agenda อะไรเลย
ครับ
ที่นายกบอกว่ามีการคุยหลังไมค์เนี่ย คุยแบบเนี้ยไม่ต้องคุย
อืม
คนระดับคุณเนี่ยต้องคุยเรื่องศาลโลก
นายกเนาะผู้นำ
ใช่ คนระด
ผู้นำประเทศั
บนายกต้องคุยเรื่อง
อา
strategy
ครับ
ว่าถ้าเราอยากแก้ปัญหานี้ร่วมกันจริง ทำไมคุณไปศาลโลก ซึ่งโบเชื่อว่า บทสนทนาเรื่องศาลโลกไม่เคยเกิดขึ้นระหว่างนายกกับฮุนเซน
อืม
ถ้าไม่งั้นวันที่ 15 มันจะไม่คุยเรื่องด่าน
ครับ
เพราะถ้าเคยคุยเรื่องศาลโลกแล้วถูกปฏิเสธไปแล้วเรื่องด่านฮุนเซนต้องมีการลดราวาศอกให้เราบ้าง
อืมอันนี้เริ่มจากคุยเรื่องด่านเลย ทั้งที่ตัวเองก็เป็นนายก
ก็ ได้แค่นี้ แล้วคุยเรื่องด่านก็เพราะว่าฮุนเซนเป็นคน
อา
set agenda ค่ะ ดังนั้นวันนี้โบอยากเปิดประเด็นใหม่ค่ะ
อืม
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่โอ้นายกไปคุยเหมือนกับฮุนเซนเป็นผู้อาวุโส หรือว่าอะไรอะไปจับถ้อยคำเป็นจุดๆๆอะ
ครับ
เรื่องมันใหญ่กว่านั้น เรื่องมันใหญ่กว่านั้นก็คือว่าเขาทำงานนี้ไม่ได้
อืม
เหมือนคุณเอาเด็กประถมไปทำข้อสอบมหาวิทยาลัยอะ
อืม
มันไม่ได้ นั่นอะคือเรื่องที่สำคัญ
ครับ เออ แล้วการที่มีคนบอกว่าถึงนายกจะยังอายุน้อยแต่ก็ยังสามารถที่จะทำเรื่องใหญ่ได้เพราะเขามีที่ปรึกษามีผู้อาวุโสรอบตัว
ก็วันนี้ก็โชว์ผลงานของทุกคน
อา ครับ
ถามว่าวันนั้นน่ะใครนั่งกับนายก ตอนที่นั่งคุยโทรศัพท์กับฮุนเซน
อืม พี่ฮวด
พี่ฮวดน่าจะนั่งกับฮุนเซนหรือเปล่า
อ้าวนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิแล้วใครนั่งกับท่านนายกล่ะ
คุณภูมิธรรมน่าจะนั่งด้วยไหม
อันนี้ไม่ทราบ
ถ้าคุณภูมิธรรมไม่ได้นั่งด้วยนี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหา เพราะว่าวันนั้นคุยเรื่องกลาโหมมันเรื่องอะไรจะไปนั่งคุยกันสองคน
อืม
ก็ต้องมี
อืม
คุณภูมิธรรมเนี่ยต้องเป็นภาคบังคับอะถ้าไม่ได้นั่งด้วยนั่นคือปัญหา
ครับ อืม
แล้วถ้านั่งด้วยทำไมมันไม่มีการเตรียมข้อต่อรองอะไรเลยอะ ทำไมมันเป็นแบบนั้น
ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นวิธีการของท่านนายกหรือเปล่าที่จะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการเคลียร์ปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชา
การเคลียร์ปัญหามันมีได้หลายวิธี
อา
ความสัมพันธ์ส่วนตัว ใช้ได้ก็คือใช้ในการแบบว่าคุยกันด้วยบรรยากาศของคุณคนคุ้นเคย
ครับ
แต่การเตรียมประเด็นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
คือคุณต้องวางแผนอย่าง professional แล้วคุณจะไปพูดด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม
คุณจะไปเรียกกันด้วยสรรพนามที่คุณเรียกกันมาเนิ่นนาน ไม่เป็นไรนะสำหรับโบนะ
อืม คือถ้าคุณใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวคือคุณคุยวันนี้มีคลิปออกมาว่าโอ้ uncle ช่วยนู่นช่วยนี่หน่อยแต่สุดท้ายแล้วเขาถอนเรื่องออกจากศาลโลกเขาหยุดวุ่นวายหรือหยุดลุกลานหรืออะไรก็ตามแต่คือนี่ประสิทธิภาพคุณใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวไปเลย
ใช่ ซึ่งประสิทธิภาพนั้นมันจะเห็นได้จากบทสนทนา
อืม
ในบทสนทนานั้นใครเป็นคนนำประเด็น ถูกไหมคะ
อืม ครับ
นายก เปิดมาอย่างหนึ่งแต่แล้วฮุนเซน set tone ทั้งหมดที่เหลือ
ครับ
ฮุนเซนบอกเลยฉันต้องการอะไรเขาชัดเจนมาก1
อืม
2 3
เขาแข็งเลยนะเสียงเขาอะ
เขาแข็งมากเขาบอกคุณเป็นฝ่ายผิดไอ้เราก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งเลยว่าเราไม่ผิดหรือว่ามันก็ด้วยกันนะ
อืม ครับ ของเรานี่ออดอ้อน
<laughs> หรืออะไรสักอย่าง
อา
อย่างเรื่องอาวุธไม่พูดเนี่ยโบเข้าใจไม่ได้
ครับ
ถ้ามีจริงนะ
อืมนี่เรื่องใหญ่นะ
แต่ถ้าไม่มีก็ต้องอธิบายว่าแล้วทำไมไม่เปิดด่านให้เขาอะหลังจากลดกำลังแล้วอะ
เออ อืม
หรือว่ายังไงหรือว่าคุณก็คุยกับกองทัพไม่ได้อีก
ครับ
คือมันก็พันกันไปหมดอะค่ะ
อื
มันก็พันกันไปหมด
มๆ ผมขอถามนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์นายกตอนเนี้ย ควรจะไปยังไงต่อ ยุบสภาลาออกมันจะเกิดขึ้นไหม
ควรจะลาออกค่ะมันจะดีกับตัวนายกเอง
อืม
วันนี้เราเริ่มเห็นกระบวนการนิติสงครามเกิดคดีใหม่ขึ้นมากมายข้อร้องเรียนมากมาย
ควรจะลาออก อะสมมุติ ไม่ลาออกไม่ยุบสภายื้ออย่างเงี้ย จะเป็นยังไงเพราะผมดูท่าทีแล้วยื้อเกมยื้อมาแน่
ยื้อหนึ่งจะถูกไล่
เออ
สองคนที่ไม่พอใจจะยกระดับเป็นความโกรธความเกลียด
ครับ อืม
อย่างตัวเราเนี่ยไม่ได้มีความโกรธความเกลียดนะ
ครับ
อันนี้มาพูดตามเนื้อผ้าแต่คนที่เขาโกรธอยู่แล้วเขาก็ไม่มาไล่เรียงรายละเอียดอย่างเงี้ยเขาเกลียดแล้วไง
อืม
มันก็จะใครที่อยู่ระดับไหนมันจะถูกยกขึ้นไป
ครับ
คนที่เคยเชียร์จะหยุดเชียร์ นั้นยกเว้นกลุ่มคนของคุณนะ
มนุษย์แบก กล้ามใหญ่กันเป็นแถว
<laughs> คนที่ ถ้าปกติคนที่เคยสนับสนุนก็หยุดสนับสนุนคนที่เคยเชียร์ก็ต้องหยุดเชียร์คนที่ไม่เชียร์อยู่แล้วก็ยกเป็นต่อต้านคนที่ต่อต้านอยู่แล้วก็ยกระดับความคุกรุ่นขึ้นไป
อืม
ตอนนี้คือเราเห็นทุกวงอะวงวิชาการก็ไม่เอา
ครับ
ปัญญาชนก็ไม่เอาเขาก็ตั้งประเด็นแบบของเขานะคะคนชาวบ้านทั่วไปเขาก็มีประเด็นแบบของเขากลุ่มม็อบอันนี้ขาประจำอยู่แล้วไม่ว่ากัน นะมีอะไรอีกอะคนที่จะใช้นิติสงครามโอ้โหวันนี้งอกประเด็นใหม่มาเต็มเลยไม่ว่าจะคดีอาญาหรือว่าคดีศาลรัฐธรรมนูญ
อา ครับ เรื่องใหญ่ทั้งนั้น
เรื่องใหญ่ทั้งนั้น
แล้วผมรู้สึกว่าเมื่อเช้าม็อบเนี่ย คนมากขึ้นกว่าทุกครั้งนะ
มันก็จะมากขึ้นได้อีกอะ
อา
มันก็จะมากขึ้นได้อีกเพราะว่า ก็คุยด้วยเหตุผล รู้เรื่องไหมวันนี้การที่มาบอกว่าคนไทยต้องสามัคคีกันคืออะไรนี่ไม่ใช่ปัญหา
อืมๆ ครับ
มันสามัคคีอยู่แล้ว
คือเราสามัคคีอยู่แล้วในการที่รวมพลังสู้กับอริราชศัตรูในทุกช่องทางเนี่ย
การที่เขาโจมตีนายกไม่ได้แปลว่าเขาไม่สามัคคีคุณต้องฟังว่าเขาพูดอะไรมันมีเหตุผลไหม
เออ ครับ อืม
แล้วการเปลี่ยนตัว ผู้นำ ที่ ขาดประสิทธิภาพไม่ใช่เรื่องเข้าทางศัตรูแน่ๆไม่ใช่แน่ๆ
ครับ ศัตรูไม่อยากให้เกิดเลยแหละแบบเนี้ยถ้าเจอผู้นำใหม่เนี่ยแผนที่เขาวางไว้จบเลยนะ
ใช่ผู้นำใหม่จะเซตโทนใหม่หมด
เออ
ต่อให้เป็นผู้นำจากพรรคเพื่อไทยที่เหลืออยู่คืออาจารย์ชัยเกษม
ครับก็จะไม่ออกมาแบบนี้
มันก็จะเซตโทนใหม่
อา
มันจะ set tone ใหม่แล้วมันก็จะเปิดโอกาสให้เรามีข้อได้เปรียบได้บ้าง
อืมได้บ้าง
ได้บ้าง
นะฮะเอาสรุปคือฟังจากที่คุณโบพูดเนี่ย
ค่ะ
ลาออกกับยุบสภาคุณโบเลือกลาออกดีกว่า
เลือกลาออกเหตุผลก็คือว่าบางคนเนี่ยเรียกร้องยุบสภาโดยเฉพาะพรรคประชาชนเรียกร้องยุบสภาแน่นอนเพราะว่าวันนี้เขารู้ว่าความนิยมเพื่อไทยตก
เพราะ อืม กับ
ถ้าเลือกตั้งวันนี้พรรคประชาชนกินขาด
มาแน่เออ
ดังนั้นเขาเรียกร้องยุบสภาแต่เราเรียกร้องลาออกเพราะว่า
ครับ
ถ้ายุบสภาเนี่ยมันเกิดสุญญากาศนานนะคะโบอยากให้ลาออกแล้วมีคนมาบริหารสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ก่อน
ครับ
แล้วพอมันเริ่ม โอเคเนี่ย
แล้วค่อยไปยุบ
ก็ยุบสภาคือยุบสภาภาคบังคับอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าวันนี้เราก็เห็นสัญญาณพรรคร่วมเนี่ยทุกคนอ่ะไม่สบายใจพรรคร่วมทุกพรรคเนี่ยมีการเรียกประชุมในวันนี้
ครับ
แต่ถามว่าจะพาเหรดเดินออกมาตามภูมิใจไทยไหมก็อาจจะมี yes and no
อืม
ถาเกิด
ตอ้บไม่ได้นะตอนนี้เราตอบแทนใครไม่ได้
ถ้าพรรคไหนจะเดินออกมาตามเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าเขาก็คิดเลยไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
ว่าถ้าอยู่ไปด้วยกัน นายกก็คงอยู่ได้อีกสักพักเดียว
ครับ
ก็ต้องยุบอยู่ดีแต่ความนิยมของพรรคตัวเองก็จะเหมือนมัวหมองไปด้วยอ่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยถ้าคิดในกลุ่มเนี้ยอาจจะเลือกเดินออกตามมา
ครับ
แต่ถ้าพรรคไหนคิดระยะสั้น ก็วันนี้จะมีตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่ม8ตำแหน่ง
อืม
ที่ภูมิใจไทยเขาทิ้งหมดเลย
ไม่เอาแล้ว
เพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีตัวเองแล้วก็เดินออกไปเนี่ย
รองประธานสภาก็ไม่เอา
อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงใช่แต่ก็คือมันก็เลยมี8ตำแหน่งเนี่ยสำหรับพรรคการเมืองที่อาจจะหวังผลระยะสั้นเนี่ยก็ได้มีตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่ม
ไม่เอาอะไรแล้วไปแล้ว เออ ได้อยู่หน่อย2-3 เดือนก็เอา
แล้วก็ค่อยไปตายเอาดาบหน้า
อืม
มันก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น action ของพรรคร่วมในวันนี้ก็เราก็อาจจะเห็น ยุทธศาสตร์ทางการเมืองของเขาว่าเขามองระยะสั้นหรือระยะยาวหรือว่าพรรคนั้นจะเป็นพรรคเฉพาะกิจหรือพรรคนั้นจะเป็นพรรคที่อยากจะไปสู้รบปรบมือกันในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าได้อย่างมีภาษี
อืม คือวันนี้เราจะเห็นสถานะของพรรคร่วมต่างๆที่อยู่ในเป็นพรรคร่วมตอนนี้ก็มีประชาธิปัตย์มี อะไรนะชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
มีชาติพัฒนามี อ่ะ มีใครอีกอะรวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นหลักเลยทุกคนจับตารวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาตินี้แรงเสียดทานสูงเพราะมันเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นโดย มีความนิยามว่าเป็นพรรคลุงตู่เป็นพรรคจารีตนิยมเป็นพรรคฝ่ายขวา
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ ใช่ก็จะต้องแบบรู้สึกเดือดร้อนไปกับทหารอะไรแบบนี้นะ
อ่า แล้วนี่คือประเด็นที่มันสุ่มเสี่ยงมันมีคำนี้ผุดขึ้นมาจากหลากหลายที่ก็คือคำว่าขายชาติ
ค่ะ อืม
แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติจะไปอยู่แบบนี้หรือเปล่า นี่แหละคือ
ก็เนี่ยก็ต้องถามว่าวันนี้ใครเป็นผู้นำพรรครวมไทยสร้างชาติ ใครเป็นคนเคาะอ่ะ
คุณพีรพันธ์
ถ้าคุณพีรพันธ์เป็นคนเคาะมีสิทธิ์ได้ออกมานะแต่ว่าคุณพีรพันธ์เป็นคนเคาะจริงๆหรือเปล่า
อืม อือฮึ จำนวนเสียงคุณพีรพันธ์สู้อีกกลุ่มไม่ไหว
อืม
เอองั้นก็ออกมาเฉพาะคุณพีรพันธ์ได้ไหมอย่างน้อยก็รักษาความเป็นตัวของตัวเองหน่อย
ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอดูเนาะคิดว่าวันนี้พรุ่งนี้น่าจะรู้
เออ